ทักษิณไม่ต้องใส่กำไลเอ็มเข้าข่ายนักโทษผู้สูงอายุเจ็บป่วยร้ายแรง ทักษิณไม่ต้องใส่กำไลเอ็มอธิบดีกรมราชทัณฑ์แจ้งแล้วทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบยกเว้นให้นักโทษผู้สูงอายุเจ็บป่วยร้ายแรง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นายสหการเพชรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงกรณีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมยอมรับมีชื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษว่าผู้ที่ได้รับการพักโทษจะได้รับการปล่อยตัวในวันถัดไปหลังจากที่ครบกำหนดและแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์นั้นจะต้องมีการประสานกับหลายหน่วยงานหากเรือนจำแห่งใดได้ประสานกับกรมคุมประพฤติไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถปล่อยตัวในวันเสาร์อาทิตย์ได้แต่หากบางแห่งกรมคุมประพฤติยังไม่พร้อมก็อาจต้องเลื่อนไปปล่อยตัวในวันปกติ ส่วนขั้นตอนการรายงานตัวของผู้ได้รับการพักโทษนั้นกรมคุมประพฤติจะเป็นผู้กำหนดแนวทางการปฏิบัติเงื่อนไขข้อห้ามรวมกับผู้ที่ได้รับการพักโทษให้ปฏิบัติตามและผู้ได้รับการพักโทษที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องใส่กำไลเอ็มซึ่งเรื่องนี้เป็นมติของกรรมการที่มีมานานแล้วว่าผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเจ็บป่วยหรือพิการไม่ต้องใส่กำไลเอ็มเพราะถือว่าอยู่ในเงื่อนไขและต้องมีการเก็บข้อมูลมาประเมินร่วมด้วยว่าคนกลุ่มนี้ไม่เคยกระทำผิดซ้ำยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามการพักโทษนั้นไม่ต้องแจ้งการปล่อยตัวต่อศาลเนื่องจากเป็นการพักโทษไม่ใช่หมายปล่อยนักโทษยังอยู่ระหว่างคำพิพากษาของศาลและกรมราชทัณฑ์ก็ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลอยู่แต่การพักโทษนั้นจากผู้ต้องขังที่เคยอยู่ในเรือนจำก็สามารถออกไปอยู่ที่บ้านหรือในสังคมได้ ส่วนเรื่องการพิจารณาอายัดตัวนายทักษิณในความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลังได้รับการพักโทษนั้นเป็นอำนาจของอัยการ เรืองไกรร้องปปช.สอบงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล เรืองไกรร้องปปช.สอบงานเลี้ยงร่วมมือร่วมใจรัฐบาลประชาชนมีการใช้รถหลวง หรือไม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะกล่าวว่าวันนี้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ขอให้ปปช.ตรวจสอบงานเลี้ยงร่วมมือร่วมใจรัฐบาลประชาชนว่ามีการนำรถหลวงไปใช้ในงานดังกล่าวหรือไม่และจะต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรหรือไม่ ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวอิสราลงข่าวหัวข้อใช้รถหลวงไปเรียนหนังสือเผยพฤติการอดีตนายกอบต.นาตงวัฒนาโดนโทษหนักคุก ยี่สิบ ปี ข้อ สอง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเรียนเชิญคณะรัฐมนตรีกรรมการบริหารพรรคสสกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเลขานุการรัฐมนตรีและที่ปรึกษารัฐมนตรีที่ได้รับแต่งตั้งโดยมติคณะรัฐมนตรีไปร่วมงานร่วมมือร่วมใจรัฐบาลประชาชนรับประทานอาหารและสังสรรค์โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณโรงแรมแห่งหนึ่งชั้นหก ข้อ สาม ในงานเลี้ยงดังกล่าวซึ่งเป็นเวลานอกราชการปรากฏว่ามีการใช้รถหลวงทั้งมอเตอร์ไซค์รถประจำตำแหน่งรถราชการไปร่วมงานกันจำนวนมากเลขทะเบียนชัดและมีทั้งภาพนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่ไปร่วมงานหลายรายและมีการนำรถที่มีตราราชการไปใช้ด้วย ข้อ สี่ กรณีดังกล่าวจึงมีเหตุอันควรตรวจสอบว่ามีการนำรถหลวงไปใช้ในงานดังกล่าวหรือไม่และจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไร หรือไม่ นายเรืองไกรกล่าวว่าที่สนใจเรื่องนี้เพราะเมื่อวานมีการนัดประชุมกมธ.งปม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตามปกติจะเลิกสามทุ่มแต่ประธานที่ประชุมเร่งให้จบเร็วทำให้หน่วยงานกรุงเทพมหานครและพัทยาที่อยู่ในระเบียบวาระต้องเลื่อนออกไปตนจึงหาสาเหตุว่าทำไมจึงรีบปิดประชุมจึงทราบว่าบางคนจะรีบไปงานเลี้ยงดังกล่าว